อย่าทำฉันเลยฉันไปละ เจอพลังแห่งกำปั้นหน่อยเป็นไงล่ะ <laughs> ภารกิจท่าเต้นกำลังจะเสร็จสิ้นแล้ว โย่ มาคืนนี้แหละได้แน่นอน ท่าเต้น อีกนิดเดียวใกล้ละใกล้ละ ไปดาวเทาดีกว่า เฮ้ยมันมีคนคิดเหมือนเราด้วยเหรอ เราต้องลงก่อนสิ จริงจังนะจริงจัง
Friendly canine unit in. Friendly canine unit incoming.
Changing mag, cover me.
เอา มองเห็นได้ยังไงนะ ฉันจะมองไม่เห็นเลยให้ตายเถอะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตาย มือเหนียวเลย
Friendly canine unit incoming.
Airdrop has been delivered.
ไม่ไปทางอื่น ฉันไม่ได้อยากจะฆ่าได้หรอกนะ ไปละ แค่ตื่นเต้น แค่ขี้เกียจ
Down. K nine unit incoming.
โอ้ย ฉันวิ่งผิดทาง ตายเถอะ
Friendly K nine unit incoming.
เฮ้ย โดนทุกอย่างเลยแฮะ อย่าทำฉันเลยฉันไปละ เฮ้ย เฮ้ย จะเอากูให้ ได้เลย
Chip terminal is almost ready.
ไปแล้ว บ๊ายบายนะจ๊ะ ไม่ใช่
The safe zone is collapsed.
เป้าหมายคือไม่ใช่ค่ะ เป้าเป้าหมายคือ top สิบเท่านั้นอ๋อ
Airdrop incoming.
top สิบแล้วนี่ ตายได้แล้ว เออโอ้โห เอ้ย อะไรล่ะนะ เฮ้ย พลิกกลับมาไม่ได้เหรอ
Airdrop has been delivered.
เอาละ top four แล้ว top three เลยไหม มันจะมีลูก มันจะมี snipe นะ กดเบาหน่อย ถ้าจะตายก็ขอตายแบบยิ่งใหญ่หน่อยแล้วกันนะ โอ้ ยิ่งใหญ่ตรงไหนวะ <laughs> เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกนี้นี่ ว่าขโมยของแล้วด้วย <laughs> ไอ้ ไม่ชอบมองบนอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ชอบมองแต่ข้างล่างกับข้างหน้าอย่างเดียวเลย เอ้ยนิดเดียว ไอ้หลังไหนดีเนาะ อันนี้เรียกว่าหลังได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย มาพาคานไกลได้เกิน ลงแบบไม่มีจุดหมายด้วยกู เฮ้ย มีคน
Friendly K nine unit incoming.
เปิดตรงนี้ก็ตายก่อนติกู เฮ้ย
Chip terminal is almost ready.
มีคนอยู่ในบ้าน
Friendly K nine unit incoming.
รอให้เขาออกมาสักหน่อยนะ
The safe zone is collapsing.
มายืนข้างๆ ยืนรอ <laughs> ยืนรอ ไอ้ไอ้หมดหรือยังนะ เช็ค
Friendly K nine unit incoming.
เช็คก่อนโอเคหมดแล้ว ถ้าเราขับรถทั้งแมปเลยล่ะ <laughs> แบบไม่ฆ่าใครแล้วก็รอ top สิบอย่างเดียว นี่มันจะสนุกอะไรท่านผู้ชมเขาไม่มาดูการขับรถซะหน่อย
Airdrop incoming.
เขาก็รู้ว่าเราขับรถเซ็งกระบวย <laughs> แค่แค่ไหนอยู่แล้ว อ๋อนอนอน
Airdrop incoming.
อี พี นี้ถือว่ามาฝึกขับรถแล้วกัน <laughs> อ้าวโอ้โห สวยงาม เฮ้ย อ้า แหมมันแข็งจริง <laughs> ขับไปเรื่อยๆฮะ เหลือยี่สิบคนแล้วค่อยออกสตาร์ท ออกสตาร์ทได้ตีน go one วัดแซ่ เฮ้ย หลบได้ไง มีความสามารถ warp เหรอเนี่ย
Airdrop has been delivered.
เอ้ยโอ้โห เอ้า วันเออ ไอ้มันถึกจริงๆเลยแฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห กับรถยังเอาขนาดนี้ อืม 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 คนอื่นเขาจริงจังอะแต่เราไม่ค่อยจริงจังเขาเท่าไหร่ เอ้ย จะยิงฉันนะ มันยิงมาจากตรงไหนวะ อ๋อ นี่เนียกับย่าหรือไงเนี่ย เฮ้ยทางนั้นมันมีทางด้วยเหรอ
Down to the last five players. Only two players left. Almost there.
โอ้โห ออกไปนี่บันเทิงเลยนะเนี่ย
Friendly canine unit incoming.
โอ้โห ไม่มี sniper อะทำไมเราโดนดอกเดียวตายอ่ะ หรือเราโดนที่หัว เจียมโกงปะเนี่ย เย้ master ห้าแล้วภารกิจ ท่าเต้นเสร็จสิ้นแล้ว เออใส่มันทุกช่องเลยแหละ <laughs> ติดตั้งแล้วใช่ไหม โอเค เพื่อความชัวร์ติดมันทุกช่องแหละ ไหนได้แล้วต้องไปขิงหน่อย มาขอติด top three ก็ได้อันนี้เราจะได้เต้น ไม่ได้เล่นกลนานแล้ว
Frontline.
ไม่รู้จะไหวไหมเนี่ย <laughs> มือเริ่มช้าลงแล้ว ปาดกะจีแค่หมดแบ็คเลยหรือไง โอ้ย บ้าเอ้ยเนี่ยบอกแล้ว เนี่ยเนี่ยเขาเป็นสิ่งเงี้ย
We've taken the lead.
ไหนดูเซ โอ้โหเขามือนิ่งกว่าเราอีกเรานี่มือสั่น อย่างของขาดให้ตายเถอะ ได้ อ้าว ไอ้เจอพลังไอ้กำปั้นหน่อยเป็นไงล่ะ โอ้ย
We've taken the lead.
ลูกซองก็ได้ ลูกซองข้อดีคือไม่ต้องเล็งขี้เกียจเล็งหลายนิ้ว ช่วงนี้เล่นสามนิ้วไม่ไหวละ นิ้วล็อก อ๋อเพื่อนอันนี้เพื่อนนี้เพื่อน ยิงก่อนยิงก่อน
U A V online. Taken the lead.
ลูกซองนัดเดียวตายจริงๆของก็ดีจริงๆเลย เอาแล้วนี่ไม่ต้องเล็ง
Hunter killer drone deployed.
ติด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  เฮ้ย
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบ
Keep on them. We're winning this one.
มีใครจะมาทางนี้ไหมครับไม่มีนะครับ ไม่เคยขึ้นมาทางนี้เลยเหรอ ว้าแย่จัง ไม่มีเพื่อนมันไม่มีอ่ะ
We're almost there. Keep it up.
โอ้กะจะลงไปตายแล้วหน่อยโอ้ย <laughs> ช่วงนี้ติดลูกซองอ่ะ มันบริหารนิ้วได้ง่ายดี นี่ของใครของเพื่อนเราอ่ะ อันโน้นว่าทางโน้น เราต้องระยะใกล้มาก อะไรเนี่ยเรียกอะไรกูเนี่ย อ่าฮะ
Taking the lead.
ไปโบ
Hunter killer drone.
โบกูต้องเอาให้ได้อะขอบอก
Friendly hunter killer drone deployed.
วินายเก่งอ่ะเดี๋ยวเรา support นายเองวิ่งไปเลย
Taking the lead.
บอกให้ยิงเผื่อไว้เขาบอกให้ยิงเผื่อไว้ บายแผนเชิญมาวะเนี่ย โอ้ย สแกนกันใหญ่เลยให้ตายเถอะ ติดสแกนกันหรือไงนะ มันน่าจะเรียกอยากขึ้นมาข้างบนกันหรือเปล่า แอบให้ได้ ครับ
We've taken the lead.
ตื้อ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  เฮ้ย ไม่รู้ของใครเป็นของใคร เอ้ยอีกไม่กี่ตัวเองเพื่อนขอติด top three ได้ไหม
Friendly hunter killer drone deployed.
เดี๋ยว มันอยู่ทางไหนวะ
Hunter killer drone deployed.
เอ๊ะ ดูดูดูภาพการตายของตัวเอง นึกว่ามันยิงทะลุมาจากทางนั้นเลย เฮ้ยติด top three ด้วย ไหนดูดิมีท่าเต้นไหม อ่าให้ที่หนึ่งเต้นก่อน เอาไม่เต้นเหรอเจ้า เฮ้ยเสียงเพลงนี้มันดังอ่ะ เฮ้ย
Mission accomplished. Good work.
เอาละถึงเวลาโชว์การ เล่นแบบ legend ให้ดูนะ โดโดนี่คือการเล่นแบบ legend โชว์เดียว โชว์เลยทีเดียว นั่นเนี่ยถือสอบไว้ก่อนแล้วกัน จนได้สองตัวแล้ว
Front line.
ยอดเพื่อน เอ้าโอ้โห ยุงข้างกันเลยแฮะ เฮ้ย นี่มัน skin ปืนใหม่
Lost the lead.
ปืนลั่นอีก เอ้ย เจ๊เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
We lost the lead.
ทางไหนดีเนาะเลือกไม่ถูก ออกไปไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย เล่นมุม เล่นมุมนี้กันเหรอ แหม ใส่วางพื้นไปด้วย นอนไม่ได้นอนไม่ได้หรอก
Lost the lead.
โอ้ย โมโห
U A V
ไปวิ่งไปก็ได้ <laughs> เหมือนรู้แฮะ เลเจนด์เล่นแบบปัญญาอ่อนมากเลยกู
Predator missile inbound. Lost the lead. Pick it up, team.
โมโหละ
We're failing this mission. Enemy Shock R C is coming.
ลูกซองละ เอ๊ะเลเจนด์เขาไม่เล่นกันอย่างนี้ <laughs> โชว์ให้ดูครับการเล่นแบบตำนาน
Bring it up, squad.
เชอะ
Heads up. Enemy U A V spotted.
ไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เดี๋ยวมันมีเหลี่ยมอย่างนี้ได้เหรอ ใช่ไหม
Hostile hunter-killer drone inbound.
เฮ้ย เหมือนเครื่องบินจะโผล่มา อืม
We lost the lead.
ตัวเป็นไฟจะวิ่งมา
Enemy shield turret deployed.
ถ้าวิ่งสวยนะเราอ่ะ
Enemy shield turret deployed.
อืม
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Friendly hunter killer drone deployed.
อ่าไปไปไปโอ้ยโอ้โหล่วงฮะเหลี่ยมกำลังสวยเลยเมื่อกี้โอ้หายไปซะละยิง เช็คยิงเช็ค
U A V online. We've taken the lead. Hunter killer drone deployed. Friendly hunter killer drone deployed.
สู้ๆเพื่อน
We're almost there. Keep it up.
We've taken the lead.
ตั้งป้อมไว้เพื่อนตั้งป้อมปืนไว้เราจะตำนานได้เวลาโชว์ความเป็นตำนานแล้วเพื่อน
Stealth chopper
เอ้ยนี่ตำนานไปเลยเฮลิคอปเตอร์
Stealth chopper.
ตำนานตำนานให้กูได้เปิดเฮลิคอปเตอร์ใช้ก่อนไม่ได้ละ โอ้โหน้ำแข็ง ยิงแล้วแข็ง เด้ระดับตำนาน ดูภาพความประทับใจ เมื่อกี้ตำนานหัวร้อนไปนิดนึง ที่ชนะนี้เพราะมีทีมดีนะเพราะทีมบุกด้วย
Just another day. Good job.
อ่ารอดรอด <laughs> โอเคถือว่าไม่อายนะ ยังยังยังไม่อายยังไม่อาย เฮ้ย เอ้าลืมลืมตำนานลืมโชว์ท่าเต้นเลย อ้าว ย่อเต้นเอง ย่อ ย่อ เออ <laughs> เมื่อกี้ก็ลืมโมลืมอวดเลยอ่ะ นิ้วมันเร็วเกิน โอเคครับ อี พี ต้องจบไปแค่นี้ก่อนเล่นมาแล้วนิดนั่นแหละจิตแจ่มใสอย่าเล่นบ่อยเลย ปวดแขนแล้วเนี่ย ท่านี้มาเป็นชั่วโมงอะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะไปกลับไปตีดอทอีกก็ได้อืม บ๊ายบายสวัสดีครับ